วันหนึ่งใกล้เวลา2 ทุ่มซึ่งเป็นเวลาเจริญพระกรรมฐาน อาตมานอนพักผ่อนก็เห็นเทวดาองค์หนึ่งท่านมายืนอยู่ข้างหน้าพอเหลียวไปดูท่านก็นั่งคุกเข่ายกมือพนม อาตมาถามว่ามาทำไม ท่านบอกว่าท่านใหญ่ให้มานิมนต์ครับ คำว่าท่านใหญ่คือ ท่านพระยายมราชท่านเป็นพรหมไม่ใช่พวกนรก สำนักพระยายมราชไม่ใช่แดนนรกแต่อยู่ใกล้แดนนรก มีหน้าที่กันคนลงนรก พอไปถึงอาตมาถามท่านพระยายมราชว่า ลุงมีธุระอะไร ท่านตอบว่าไม่มีธุระอะไรมากหรอก เพื่อนท่านเขามาอีกหนึ่งแล้ว ก็เป็นอันรู้กันว่าถ้าพระไปเป็นต้องมาตาม ท่านบอกว่าไปเยี่ยมเขาหน่อยสิ ก็เลยถามว่าอยู่ที่ไหนล่ะ ท่านตอบว่า อยู่ขุมที่7คือมหาตาปะนรกมีอายุครึ่งกัป พอไปถึงก็เห็นเขากำลังลงโทษ ถ้าเราจะเข้าไปพูดเองพวกนั้นเขาไม่ยอม นายนิรยาบาลนี่ถ้าเราไปตามลำพังแล้วไปบอกให้เขาเอาคนนั้นขึ้นมาทีคนนี้ขึ้นมาทีเขาจะไม่พูดด้วย เราต้องเอาคนของสำนักพระยายมราชไปคนหนึ่งเขาจึงจะยอม วันนั้นท่านพระยายมราชไปเองท่านก็บอกว่า เอาคนนั้นขึ้นมา พ่อบอกว่าเอาคนนั้นขึ้นมา คนนั้นก็หลุดจากเครื่องพันธนาการ เขาก็ขึ้นมาจากขุมนรก พอขึ้นมาแล้วก็แต่งตัวเป็นพระสงฆ์รูปร่างหน้าตาดีมาก หนุ่มๆคงรูปหล่อ ขึ้นมาแล้วอาตมาก็ถามว่า บวชอายุเท่าไหร่ตายอายุเท่าไหร่ เขาตอบว่า บวชเมื่ออายุ20ปีเศษ ตายเมื่ออายุ72ย่าง73ถามว่าบวชตั้ง52พรรษาแล้วมีตำแหน่งอะไร ตอบว่าผมเป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าคณะตำบล เป็นเจ้าคณะอำเภอและก็เป็นอุปัชฌาย์ เวลานั้นอาตมา2พรรษา พระองค์นี้52พรรษา เท่าเศษพรรษาของเขาพอดี ถามว่าทำไมถึงตกนรก เขาตอบว่า ตอนบวชนั้นผมเป็นสมมุติสงฆ์จริงๆอยู่2 ปี คำว่าสมมุติสงฆ์ยังเกรงใจพระวินัย ก็มีบกพร่องบ้างอยู่แค่2พรรษา นอกนั้นก็หมดจากความเป็นพระ แต่ก็ยังครองผ้าเหลืองอยู่ กรรมมันเลยหนัก ถามว่า หมดความเป็นพระประเภทนี้มันน่าจะลงอเวจี แต่ทำไมจึงไม่ลง เขาตอบว่า ผมมารู้สึกตัวตอนใกล้ๆจะตายสัก2 ปี ก็พยายามทำความดีทุกอย่าง แต่มันคืนไม่ได้ อาตมาบอกว่าก็ยังดีไม่ลงอเวจี ลงแค่ขุมที่7 แต่ว่าอีกนานพวกเราตายอีก100 ครั้ง พระองค์นี้ก็ยังไม่ขึ้นมาเลย เพราะขุมนี้มีอายุครึ่งกัป ถ้ามีโทษอะไรอีกก็จะต้องมาไล่เบี้ยขุมใหญ่อีก คือเมื่อออกจากขุมที่7ก็จะต้องผ่านนรกบริวารอีก4ขุม แต่ละขุมมีอายุไม่แน่นอน เขาจะกักไว้กี่ร้อยกัปก็ได้ นอกจากนรกบริวาร4ขุมแล้ว ถ้ามีโทษอย่างอื่นอีก ก็จะต้องไปตกนรกขุมใหญ่อีก ออกจากขุมนั้นก็ต้องตกนรกบริวารอีก4ขุม เป็นอย่างนี้เรื่อยไปจนกว่าจะหมดเขตเขา พอหมดเขตแล้วยังต้องไปตกยมโลกียนรกอีก10ขุม และยมโลกียนรกก็ไม่มีอายุเหมือนกัน ไม่บอกเวลาแน่นอน การตกนรกขุมนี้เขาจะไล่เบี้ยตั้งแต่ปาณาติบาตไปเรื่อยจนครบทั้ง5ข้อ นอกจากนั้นถ้ายังมีคดโกงจากการเลี่ยราย อย่างนี้เขาก็เก็บหมดเลย ไม่รู้ว่าใช้เวลาทั้งหมดกี่ร้อยกัป หลังจากนั้นจะต้องมาเป็นเปรตอีก12ระดับ กว่าจะพ้นแต่ละระดับก็แสนจะยาก จากเปรตก็มาเป็นอสุรกาย จากอสุรกายก็ต้องมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน จากสัตว์เดรัจฉานกว่าจะไปเกิดเป็นคนหรือเทวดาได้ด้วยบุญเดิม ก็จะต้องเป็นสัตว์ที่รู้ภาษามาก ต้องมีคนเมตตา สัตว์ที่จะพ้นจากความเป็นสัตว์ได้สังเกตไม่ยาก พวกนี้จะได้รับความเมตตาจากคน ถ้ายังไม่มีใครเมตตาเพียงใดก็ยังไม่พ้นจากความเป็นสัตว์ ในเมื่อเราตั้งใจบวชเข้ามาเพื่อปฏิบัติความดี ต้องคิดว่า พระอรหันต์ทุกองค์ ท่านไม่ได้เป็นพระอรหันต์มาตั้งแต่กำเนิด ท่านก็ประพฤติปฏิบัติเริ่มต้นแบบเดียวกับพวกเรานี่แหละ ทำไปแก้ข้อบกพร่องไปเรื่อยๆ มีความภาคเพียรเป็นปกติ มีอิทธิบาทสี่ครบถ้วน จะทำสิ่งใดมันก็ต้องสำเร็จจนได้และสำเร็จทุกอย่าง ท่านลุงทั้งสอง ท่านสหมบดีพรหมและท่านย่ามาบอกให้อาตมาไปที่สำนักพระยายมราช วันนี้ท่านลุงนุ่งผ้าไหมโจงกระเบนโก้จังเลย เมื่ออาตมาชม ท่านหันมายิ้มบอกว่ากำลังสอบสวนหนัก เมื่อไปถึงมีเทวดาเจ้าหน้าที่แต่งชุดแดงทั้งหมด ต่างกันแต่ว่ามีเพชรติดตามเสื้อมากน้อยกว่ากันเท่านั้น ที่แดงล้วนไม่มีเพชรเลยก็มี วันนี้เทวดาผู้ใหญ่มามาก โดยเฉพาะถ้าท่านหัสมบดีพรหมหรือท่านพระอินทร์มา เทวดาจะแต่งกายมีเพชรแบบนี้ เมื่อเข้าที่พร้อมกันแล้ว ท่านลุงใหญ่นายบัญชีท่านบอกว่า วันนี้ไม่มีการส่งไปสวรรค์ เป็นพวกลงนรกทั้งหมด เพราะบาปมาก ผู้ที่ถูกสอบสวนรายแรกเป็นขุนนางใหญ่ คนนี้เมื่อเป็นมนุษย์รูปร่างสูงโปร่ง ผิวขาว หน้าสวย จมูกโด่ง คงไม่ใช่คนไทย เจ้าหน้าที่รายงานบาปที่เธอทำว่า คนนี้เป็นนักปกครองใหญ่ ในชั้นแรกทำงานเพื่อความเจริญของชาติ แต่การทำเพื่อชาติของเธอผิดกฎของกรรมดี เช่น 1. สอนให้คนในปกครองรุกรานชาติอื่น มีการรบราฆ่าฟันกันตายไปมาก เมื่อยึดได้แล้ว ครอบครัวของนักรบที่ตายบ้าง พิการบ้าง ก็รับบำเหน็จไม่เพียงพอ แต่ผู้ปกครองรัฐและพรรคพวกอยู่ดีมีสุข 2. เธอเสพสุขในกามคุณตามใจชอบ ใครก็ตามเมื่อเธอต้องการต้องได้ 3. วาทะในการเจรจาดี แต่หาความจริงยาก ส่วนใหญ่พูดแบบนักการเมืองที่ไม่ใคร่โสภานัก แต่เหตุผลดีคนชอบใจ 4. สุราเมรัยดื่มเป็นปกติ และอื่นๆอีกมาก เมื่อท่านลุงฟังแล้วท่านถามว่า ตามที่โจทก์กล่าวมาเป็นจริงทุกอย่างหรือ เธอก้มหน้าไม่ยอมตอบ ท่านลุงไม่ย้ำเรื่องบาป ท่านถามว่า ในชีวิตของเธอเคยให้ทานบ้างไหม เธอนิ่ง ท่านลุงถามอีกว่า เธอเคยสงเคราะห์โดยการช่วยเหลือเนื่องในการงาน ช่วยทำงานมีบ้างไหม เธอนิ่ง ท่านลุงถามต่ออีกว่า เธอเคยคิดจะช่วยคนให้มีความสุขบ้างไหม เธอนิ่ง เมื่อท่านลุงถามเธออย่างนี้3 รอบ เธอไม่ตอบ ท่านจึงสั่งเจ้าหน้าที่ว่า ภาระของฉันหมดแล้ว พาไปให้นายนิรยบาลเขาเถอะ ต่อไปนี้เป็นเรื่องของเขา เมื่อเจ้าหน้าที่พาไปแล้ว ท่านลุงก็บอกอาตมาดูตามว่าเขาไปไหน ปรากฏว่านายนิรยบาลพาไปที่สระดอกบัว ก่อนที่เธอจะลงไปมีสภาพเป็นสระน้ำใสสะอาด มีดอกบัวใหญ่สะพรั่งสวยมาก มีใบล้อมดอกสวยจริงๆ พอไปถึง นายนิรยบาลจับเธอโยนลงไป ลงบนดอกบัวพอดี เมื่อถึงดอกบัวที่บานคอยอยู่แล้ว เท้าทั้งสองของเธอจมลงไปในดอกบัวถึงแข้ง หัวจมลงไปในดอกบัวถึงคอ ตอนนี้ดอกบัวเปลี่ยนสภาพเป็นเหล็ก น้ำเปลี่ยนสภาพเป็นไฟ ไม่มีเปลวร้อนแรงมาก ใบบัวกลายเป็นหอกแหลมเหลาที่คอยเสียบเมื่อเธอดิ้นหล่นลงไป ตัวแดงคล้ายเหล็กถูกเผาไฟแดงโชน เสียงร้องดังมาก เพราะกีบบัวพอมีช่องให้เสียงออกมาได้ ที่ตรงนี้ท่านเรียกว่า นรกขุมใหญ่ขุมที่5 มีชื่อว่า มหาโรรุนรก อาตมาถามท่านลุงว่า บาปเธอมากขนาดนี้ เธอต้องอยู่ที่ตรงนี้นานเท่าไหร่ ท่านบอกว่าต้องอยู่ที่ตรงนี้นาน 8,000 ปีนรก เมื่อครบกำหนดนี้แล้ว ต้องลงอีกหลายขุม พระพุทธเจ้าบรรลุแล้ว10พระองค์เศษ จึงได้มีโอกาสเป็นเปรต จากเปรตเป็นอสุรกาย จากอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน จากนั้นต้องเกิดเป็นคนที่ถูกทำร้ายร่างกายหลายพันชาติ จึงหมดกรรมนี้